เคยมีทะเลาะกันแบบ แรงๆไหมคะ
มีเรื่องงานในห้องตัดเนี่ยโอ้โห ตีกัน
สงคราม
โอ้ ตีกันยับเลยฮะ
เป็นปัญหาส่วนตัวระหว่างสองคนแล้วทะเลาะกันแรงๆอะไรมีไหมคะ
ค่ะ
น้อย มากน้อยมาก
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
เขา
เพราะว่านอกจากเรื่องงานแล้วแทบจะไม่มีอะไรที่จะต้องตี
ไม่พูดนะ
ค่ะ
กัน
ทั้งจริงๆแล้วก็ดูเหมือนเป็นคนที่มีความต่างกันอยู่
ใช่ต่าง
แต่ก็เป็น
อย่างแรกเลยคืออายุห่างกัน10
กันเยอะ
ปี
ค่ะ
ใช่ค่ะอายุและสมองด้วย
มีผลไหมฮะ
น่าจะมีผลนะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเป็นซีเนียร์เนาะกลัวแบบว่าผู้ใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะแต่มีอันหนึ่งค่ะที่มันน่าสนใจตรงที่เคยทะเลาะกันแรงๆแต่แต่ละคนก็จะมีทางของตัวเองเช่นพี่ตู่ก็จะรู้สึกว่าพี่นุชทะเลาะคนเดียวทะเลาะไปเถอะถ้าเราไม่ทะเลาะด้วยเดี๋ยวมันก็จบหรือพี่นุชเองก็เป็นคนอารมณ์ร้อนแต่บังเอิญพี่ตู่ก็ไม่ยอมให้ทำให้เราอารมณ์ร้อนมากขึ้นไปกว่านั้น
ใช่ค่ะ
คือทะเลาะแล้วเราก็เลยเหมือนเราได้ยินแต่เสียงตัวเองไงนะคะพี่นุช
อาจจะเป็นอย่างนั้น จนเขาเองก็รำคาญตัวเองแล้วหยุดไป
แต่ไม่มีทางทำให้พี่ตู่สามารถจะกลับมาร้อนแข่งกันเลยใช่ไหมคะ
บางครั้งก็อาจจะมีฮะแต่ว่าเราก็พยายามดึงตัวเองไว้
อ๋
อืม
เพราะในห้องตัดก็มีคุยอย่างบทเบิดก็มีบอกเอาไปทำเองแล้วกัน
อ
เป็นคนปากไม่ดีค่ะ
เติมความรักในครอบครัวด้วยการกอด
มีความรู้สึกว่าการกอดกันเนี่ย มันช่วยทางด้านกำลังใจอย่างเวลาทำงานอยู่เหนื่อยในกองถ่ายเนี่ยนุชเข้ามาถึงกองถ่ายปั๊บเขาก็เข้ามากอด เราก็กอดกัน นักแสดงก็เห็นกันหมดแล้วก็หัวเราะกันจนกระทั่งเขาชินละ
จากกอดแรกถามว่าหนาวไหมแล้วได้กอดจนกระทั่งวันนี้กอดกันมาจะแบบชั่วชีวิตของเราแล้วค่ะพี่นุช
มีอยู่วันนึงเขาบอกขอแยกผ้าห่มคือเตียงเดียวกันนะคะขอแยกผ้าห่มโอ้เราเหมือนแบบเด็กแบบว้าเหวมากเลย
ค่ะ
รู้สึกนอนไม่หลับโอ้นี่ล้วงลึกเลยนะคะเนี่ย
ค่ะค่ะเอามันเป็นความอบอุ่นเป็นเทคนิคการใช้ชีวิตความรักที่เดินหน้ามาเรื่อยๆก็มาเจอมรสุมอีกลูกหนึ่งคือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ก็เลย ก็เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นค่ะไอ้คนจดจำเนี่ยเป็นคนไม่ดีทั้งนั้นนะคะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นพี่
ไม่ปล่อยวางจิตที่ไปเกาะติดกับความแค้นเป็นคนแบบโทสะมากอะก็เลยทำให้ป่วย
ค่ะ ค่ะ มันเป็นความเครียดที่ติดอยู่เหรอคะพี่
มากๆมันคงอยู่ลึกๆอะค่ะ
แล้ว เราโกรธอย่างเงี้ยเหรอ
ที่บอกไปว่าโกรธแล้วก็หายโกรธก็หายแต่จริงๆเรารู้สึกว่าหายมันอาจจะไม่หายก็ได้เลยทำให้เรา
อ
อืม
ป่วยื
มค่ะอาการป่วยก่อนหน้านี้ที่เคยเป็นนะคะก่อนหน้าที่จะมาเป็นการป่วยหนักๆ
อืม
นุช
เช่นอะไรคะ
เป็นเนื้องอกในมดลูกใช่ไหมคะแล้วนุชก็ผ่าไม่ได้เพราะชอบมีข่าวลือว่าท้องทำแท้งท้องทำแท้งบางทีอึไม่ออกเข้าโรงพยาบาลก็บอกว่าเอามาออกลูกออกลูกออกอะไรวะเนี่ยงง
ไมเกรนหรือ ค่ะ
อะไรแบบนี้ค่ะเลยทำให้เราไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
อ๋อข่าวเยอะค่ะค่ะ
อ๋อเพราะเรากลัวเป็นข่าวเหรอฮะ
ข่าวเยอะเพราะกลัวเป็นข่าวแล้วไอ้
อ๋อนั่นคือเหตุผลที่ไม่ไปโรงพยาบาล
ใช่ใช่ค่ะพอเก็บไว้เนื้องอก
ข่าวเยอะมากตอนนั้นข่าวเราไม่ดีทั้งนั้นเลย
ข่าวเยอะมากแล้ว ใช่แล้วเนื้องอกก็ใหญ่ขึ้นมันก็เลยผ่าตัดลำบากขึ้นเสียเลือดมากขึ้นเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วการปวดท้องเนี่ยมันก็ต้องกินยาแก้ปวด
อืม อืม ค่ะ
กินไม่หายก็ต้องฉีดมาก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 เข้ามันก็เลยกลายเป็นแบบมันล่มอะค่ะพี่
อืม อ
คือเขาเรียกว่าอะไรนะสารเคมีมันคงปั่นป่วนมันได้รับยาทั้งสเตียรอยด์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
ืม ค่ะค่ะ
มีพวกนักแสดงเขาเรียกเจ้าแม่หมอยา
<laughs>